สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทฤษฎีที่เอ่อน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าสายเลือดต้องห้าม ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยจะพาไปดูความเชื่อมโยงที่เขาอ้างกัน ระหว่างฟาโรห์อียิปต์พระเยซูเอ่อพระนางมารีชาวมักดาลา แล้วก็จอกศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงราชวงศ์ในยุโรปเลย
ค่ะ เป็นทฤษฎีที่แบบมีการพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คือแกนหลักๆเลยก็คือเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสมรสกับมารีมักดาลา แล้วก็มีทายาทสืบต่อกันมา
อือหือ
ซึ่งไอสายเลือดนี้แหละ คือจอกศักดิ์สิทธิ์ของจริง แล้วก็มีสมาคมลับ Priory of Sion คอยปกป้องผ่านราชวงศ์เมโรวิงเจียน อะไรทำนองนั้น
ค่ะ ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
แน่นอนครับ แต่วันเนี้ยเราไม่ได้จะมาตัดสินว่าจริงไม่จริงนะ แค่จะมาพิจารณาข้ออ้างต่างๆ ตามข้อมูลที่เรามี เทียบกับพวกหลักฐานประวัติศาสตร์ ข้อเท็จจริงกันไป เอาละครับ มา มาแกะรอยเรื่องนี้กัน
ได้เลยค่ะ
จุดแรกเลยที่ข้อมูลชุดนี้ชี้ให้ดู คือความพยายามจะเชื่อมโยงสถานะบุตรแห่งพระเจ้าของพระเยซู กับบุตรแห่งเทพราของฟาโรห์มันฟังดูคล้ายๆกันนะ
ใช่ค่ะ ผิวเผินอาจจะดูคล้าย แต่พอดูในรายละเอียดที่ข้อมูลให้มาเนี่ยเอ่อมันเป็นการเทียบที่ค่อนข้างคลาดเคลื่อน หรือที่เขาเรียกว่า fallacy of equivalence นะคะ คือแก่นความคิดมันต่างกันเยอะ
ต่างกันยังไงบ้างครับ
คือในอียิปต์โบราณนะคะ ฟาโรห์ที่เป็นบุตรแห่งเทพราเนี่ย สถานะคือเทพที่ลงมาเดินดินเลย การสืบสายเลือดทางกายภาพจากเทพจริง ๆ เป็นเรื่องแบบว่าสำคัญสุดๆ เพื่อความชอบธรรมในการปกครอง
อ๋อ เข้าใจครับ
ค่ะ แต่ทีนี้คำว่าบุตรแห่งพระเจ้าในบริบทฮีบรูเดิมๆของพันธสัญญาเดิมเนี่ย ตอนแรกมันหมายถึงกษัตริย์ที่พระเจ้าเลือกหรือรับรอง ไม่ใช่เทพโดยกำเนิด
อือฮึ
แล้วพอมาในยุคคริสตศาสนาช่วงแรกๆ ความหมายมันก็พัฒนาไปอีก กลายเป็นเรื่องเออภาวะวิทยาหรือธรรมชาติที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ซึ่งมันคนละคอนเซปต์กับการสืบสายเลือดทางกายภาพแบบอียิปต์เลย ข้อมูลในนี้เขาชี้ให้เห็นความต่างทางวัฒนธรรมกับเทววิทยาตรงนี้ชัดเจนค่ะ
โอ้โห คำเดียวกันแท้ๆ แต่บริบทนี่ต่างกันลิบลับเลยนะครับ แล้วเรื่องเอ่อพระนางมารีชาวมักดาลาล่ะครับ ที่มีการอ้างหลักฐานจากคัมภีร์นอกสารบบ อันนี้ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ ตรงนี้น่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่มัน อืม น่าสนใจจริงๆ คือข้อมูลชี้แจงว่าพวกคัมภีร์นอกสารบบหรือ Gnostic Gospels อย่างพระวรสารของฟิลิป ที่เรียกมารีว่าเป็นสหายของพระเยซู ภาษากรีกคือโคโนโนสนะคะ
ครับโคโนโนส
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงการจูบด้วย เรื่องพวกนี้ถูกตีความไปคนละทางเลยจากบริบทเดิมๆ
อ้าว เหรอครับ
ค่ะคำว่า koinonos ในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคู่สมรสนะคะ แต่จะหมายถึงหุ้นส่วน หรือสหายทางจิตวิญญาณมากกว่า หรือคนที่ร่วมความคิดความเชื่อเดียวกัน
อ๋อ เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องการจูบที่เจอกันในคัมภีร์พวกนั้น ในแวดวงนอสติก มันมักจะเป็นสัญลักษณ์ของการถ่ายทอดความรู้ลับ หรือ gnosis ไม่ใช่การแสดงความรักแบบโรแมนติกที่เราเข้าใจกัน
อืม
แม้แต่ฉากที่ดูเหมือนมารีขัดแย้งกับเปโตรในพระวรสารของมารีนะคะ ข้อมูลจากการวิเคราะห์ก็บอกว่า น่าจะสะท้อนความตึงเครียดจริง ๆ ที่มีอยู่ระหว่างกลุ่มกนอสติกที่เน้นความรู้ภายในบทบาทผู้หญิง กับกลุ่มคริสตจักรกระแสหลักที่เริ่มมีโครงสร้างอำนาจ มีผู้นำเป็นผู้ชาย มากกว่าจะเป็นเรื่องหึงหวงส่วนตัว
ครับครับ
ก็เลยเหมือนว่าทฤษฎีนี้เอาข้อความเชิงสัญลักษณ์มาตีความตามตัวอักษรมากเกินไปหน่อยค่ะ
โห การตีความสัญลักษณ์ผิดนี่พลิกเรื่องไปเลยนะครับทีนี้ อีกเสาหลักสำคัญเลย โดยเฉพาะที่ดังมาก ๆ ช่วงหลัง ๆ คือเรื่องจากหนังสือ The Holy Blood and the Holy Grail กับสมาคมลับ Priory of Sion ที่เขาว่าปกป้องสายเลือดนี้มาเป็นพันปี ข้อมูลเรื่องนี้แหละครับ
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ คือข้อมูลที่เราดูอยู่เนี่ยอธิบายว่าทฤษฎีที่ดัง ๆ ตอนนี้ มันไปพึ่งเอกสารชุดหนึ่งชื่อ Dossier Secret หรือเอกสารลับที่เก็บไว้ในหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศส
ครับ
เพื่อจะใช้ยืนยันว่า Priory เนี่ยมีจริงนะ แล้วก็สืบสายเลือดผ่านราชวงศ์เมโลแวงเจียนมาจริง ๆ
แล้วมันมีจริงไหมครับ
แต่สิ่งที่การตรวจสอบทีหลังเขาเจอ และมีหลักฐานยืนยันชัดเจนเลยนะคะ ก็คือไอ้ Priory of Sion ที่อ้างว่าเก่าแก่เป็นพันปีเนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วเป็นองค์กรที่เพิ่งตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าหก นี่เอง
ฮะ อะไรนะครับ หนึ่งเก้าห้าหก
ใช่ค่ะ โดยผู้ชายฝรั่งเศสชื่อเปียร์ปลองตาก แล้วที่หนักกว่านั้นคือ ปลองตากกับพวกเขายอมรับสารภาพทีหลังด้วยนะคะ ว่าเป็นคนปลอมเอกสาร Dossier Secrets ขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวปลอมเอกสารเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปลอมขึ้นมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อจะสร้างประวัติศาสตร์ปลอมๆ ให้ปลองตาเอง ว่าเขาเนี่ยเป็นทายาทราชวงศ์เมโรวินเจียนคนสุดท้าย มีสิทธิ์ในบัลลังก์ฝรั่งเศสว่างั้นเถอะค่ะ
โห ไม่อยากจะเชื่อเลย หมายความว่า แกนหลักที่ใช้อ้างเรื่องสมาคมลับโบราณนี่ จริง ๆ เป็นเรื่องแต่งขึ้นมาใหม่ในยุคเรานี่เองเหรอครับเนี่ย
จะเห็นภาพชัดเลยว่ารากฐานสำคัญของทฤษฎีกระแสหลักที่เราคุ้นๆกันตอนนี้นะคะ มันไม่ได้มาจากความลับโบราณอะไรเลย แต่ส่วนสำคัญมากๆ มาจากการสร้างเรื่องหลอกลวงหรือ hoax ที่ซับซ้อนในศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้เอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกเปิดโปงมีหลักฐานชัดเจนแล้ว
อือหือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ สรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาก็คือทฤษฎีสายเลือดต้องห้ามเนี่ย ถึงจะฟังดูน่าตื่นเต้นน่าค้นหาแค่ไหน แต่โครงสร้างของมันก็มาจาก หนึ่ง. คือการเทียบแนวคิดศาสนาที่ต่างกันแบบผิวเผิน
ใช่ค่ะ
สอง. คือการตีความคัมภีร์นอกสารบบที่อาจจะผิดไปจากความหมายเดิม
อือหือ
และ สาม. ที่สำคัญเลยคือมันไปอิงอยู่กับเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งก็พิสูจน์แล้วว่าไม่จริง
ถูกต้องค่ะ แต่เอ่อการเข้าใจปรากฏการณ์นี้ มันก็ไม่ใช่แค่การชี้ว่าจริงอยู่ไม่จริงเท่านั้นนะคะ ข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การวิเคราะห์ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงยังดึงดูดคนได้เยอะในยุคนี้
นั่นสิครับ ทำไม
ค่ะ อาจจะเพราะมันไปแตะความรู้สึกบางอย่าง เช่น ความชอบในทฤษฎีสมคบคิด ความไม่ไว้ใจสถาบัน หรือเอ่อความต้องการหาเรื่องเล่ามุมใหม่ๆ มาอธิบายประวัติศาสตร์ ศาสนาที่มันต่างไปจากที่เคยได้ยินมา
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าอะไรคือพลังที่ทำให้เรื่องเล่าหรือตำนานสมัยใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย มันแทรกซึมผสานเข้ากับประวัติศาสตร์ ความเชื่อหรือความหวังของผู้คนได้ จนดูเหมือนจริง แล้วก็มีอิทธิพลกับคนบางกลุ่มได้ แม้จะมีข้อมูลมาแย้งก็ตาม
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
นะครับ นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่เราทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ หลังจากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ของเราครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้ กดติดตามช่องไว้เลยครับ เพราะยังมีความลับอีกมากที่โลกยังไม่เคยบอกคุณ